วันนี้เรามาเล่นที่ห้องสมุดกัน คนเดียวเลย พาวินคนเดียวเลย อยู่ห้องสมุด มีตุ๊กตาตุ๊กตา แล้วก็มีสมุดที่ เอ่อ หนังสือที่มันเหมาะกับเด็กตาม ตามวัย นี่รถเข็นเราก็มาจอดอยู่ตรงนี้ ก็จะมีมุมเด็กเป็นมุมหนึ่งเลยตรงนี้ แล้วก็มีเด็กคนเนี้ย เด็กคนเนี้ย พาออกมาเล่นวันนี้ อากาศโอเคสดใส ท้องฟ้าสดใส ฝนไม่ตก ออกมาเดินเล่นสูดอากาศ วันนี้พาวินก็ไปโรงเรียนมา ตั้งแต่หายไข้เนี่ยพาวิน รู้สึกว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะติดแม่มากขึ้น คือว่า ตอนเป็นไข้ใช่ไหม เขาก็จะแบบกอดแม่อยู่กับแม่ตลอดเวลา แม่อุ้มตลอดเวลา เขาก็เลยคงจะติดมั้ง พอหายไข้เขาก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ แม่ต้องอยู่สายตา อยู่ในสายตาตลอดเวลา เดินไปไหนนี่ต้องตามหาตลอด ไปเข้าห้องน้ำไปอะไรนี่เรียกตลอด เดินหลบไปหยิบไปกินน้ำไปอะไรก็โอ๊ยหายไปไหนประมาณเนี้ย ออกส่งเสียงหน่อย พอไปโรงเรียนสองวันแรกไปเมื่อวานนี้ ร้องไห้ไม่ยอมอยู่ ไม่ยอมปล่อยแม่เลย แต่ก็นั่นแหละ ก็ปล่อยให้เขา เขาก็จะมีครูมารับช่วงต่อไป เขาก็อุ้มอยู่ตลอดเวลา เราก็ออกมาทั้งๆที่ลูกยังร้องอยู่นั่นแหละ เพราะว่าถ้ายังอยู่มันก็ไม่หายสักที เขาก็จะปลอบไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งก็เบาลงเอง แต่หน้าหงิกๆ เพราะว่าแอบดูอยู่ พอตอนไปรับนะ เห็นหน้า เห็นหน้าหม่าม้า โอ้โห วีดเลยเรียกแบบกันใหม่ เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้ว วันที่สองพาวินก็เหมือนเดิม ตอนเอาไปให้ครูก็ไม่ค่อยอยาก แต่ว่าก็คือไม่ได้ร้องไห้นะวันนี้ แต่แบบ แต่แบบงอแง แต่วันแรกนี่ร้องไห้น้ำตาไหลเลย พอวันที่สองก็งอแง ไม่อยากอยู่ ไม่อยากลง ก็แบบขัดขืนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ออกมา บอกบ๊ายบาย เดี๋ยวมาม่ามารับ แล้วก็ออกมาเลย แต่ก็เอาทิ้งไว้ให้กับครู ครูเขาก็รับไป ดูซิว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่เขาบอกว่ากินได้ดีนะ อยู่ที่โรงเรียนนะกินอร่อยเลยล่ะ แถมจะป้อนคนอื่นเขาด้วย อย่างเงี้ยเวลามีคนเยอะๆก็คงจะสนุก พอแม่ไปรับก็เหมือนเดิมค่ะ โอ้โห ดีใจ เห็นหน้าแม่ดีใจสุดๆ เสียงรถไฟลูกรถไฟ เห็นหน้าแม่ดีใจสุดๆ เสียงดังเพราะว่าเขาเปิดหน้าต่างไว้ อืม โอเคค่ะ อัปเดตแค่นี้แหละ ดูสิ เล่นคนเดียวก็ได้ แค่เนี้ย เอารถให้มันไหลไปไหลมาเนี้ยพาวิน เดี๋ยวมาม่าไปทำให้ที่บ้าน มีโต๊ะเล็กๆเปล่าวะ อันนี้มันโต๊ะเด็กเนาะ พอดีเลยเด็ก เด็กเล่นได้ สงสัยต้องหาซื้อโต๊ะให้อีกแล้ววะ โอเค ไปดีกว่าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮโด เฮโด เฮโด